สวัสดีครับผมอยู่กับผม AmpornFarm นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวก่อนที่ผมจะขายนะครับผม อ่าปลาตัวแรกนะผมปลาตัวแรกเนี่ย เป็นปลาสายเฮลบอยครับผมเป็นปลาสายเฮลบอยผสมกับเอ่อแฟนซี เป็นแฟนซีลายธงชาตินะผมเป็นแฟนซีสามสี เอ่อก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงสีขาวนะผมที่เอ่อใส่กับเฮลบอยเข้าไปนะผมเฮลบอยเนี่ยสีก็คือเป็นสีแดงเป็นปลาเนื้อแดงอยู่แล้วนะผมอาจจะมีหลุดเป็นปลาเนื้อขาวติดมาด้วยนะผมอ่าตัวแรกสำหรับตัวแรกนะผมปลาตัวนี้ยังไม่เต็มวัยนะผมผมเพิ่งขึ้นฟอร์มได้ประมาณสักอาทิตย์หน่อยๆนะผมปลาตัวนี้ก็เอ่อประมาณสักสามเดือนนะผมปลาเนี่ย สีเนี่ยสามารถเอ่อไปได้อีกนะผมสีไหลได้อีกนะครับผมอ่าลำตัวเนี่ยอาจจะสีขาวนะผมแต่สีสามารถเอ่อแดงได้อีกนะครับผมเดี๋ยวตัวถัดไปนะครับผม ตัวถัดไปเป็นปลาคอกเดียวกันนะผมอ่าเป็นปลาสายเฮลบอยผสมกับลายธงชาตินะครับผมอ่าเห็นไหมครับผมก็จะมีสามสีลายธงชาติติดมาด้วยนะครับผมมีเอ่อขาวน้ำเงินแดงนะครับผมแต่เนื้อในเนี่ยจะเป็นเอ่อสีแดงของเฮลบอยมาด้วยนะครับผมตัวนี้ยังไม่เต็มวัยนะผมปลาที่ผมเอามาลงขายนะผมจะไม่มีปลาเต็มวัยนะผมปลาเต็มวัยเนี่ยเครื่องเนี่ยจะฟูใหญ่กว่านี้นะผมอ่าอันเนี้ยเครื่องยังจะเล็กอยู่นะผมอ่าเป็นลำเล็กอยู่นะผมเลี้ยงไปประมาณอีกเดือนกว่าๆเนี่ยเครื่องเขาจะสวยมากนะผมอ่าให้ดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปอันนี้ก็เป็นคอกเดียวกันนะครับผมอ่าก็เป็นปลาเนื้อแดงเหมือนกันนะผมแต่ตัวนี้จะเกล็ดขาวเคลือบมากกว่านะผมแต่สีเนี่ยมาได้อีกนะครับผมสีตรงลำตัวเนี่ยน้ำเงินอาจจะขึ้นมาได้อีกนะครับผมอ่าให้ดูกันคร่าวๆนะผมเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นปลาสาย Marble Dot นะครับผม Marble Dot นะครับผม อ่า Marble Dot ก็จะออกมาเป็นหลายแนวนะผมอาจจะมีขอบติดมาด้วยนะครับผมอาจจะมีเอ่อเป็นสีน้ำเงินคาดอะไรก็แล้วแต่นะผมเป็นสายของเขานะครับอ่าจะเป็นสายพวกปลาสีเปิดๆอะไรประมาณนี้นะผมแต่จะเป็นปลาลักษณะสองสีนะผมก็จะมีน้ำเงินนะผมน้ำเงินกับขาวโดยประมาณนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ปลายังไม่เต็มวัยนะผมเป็นปลาเด็กนะครับผมเป็นปลาอายุที่ยังน้อยอยู่นะผมสีของเขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้อีกนะครับผมตรงช่วงน้ำเงินนะผมน้ำเงินตรงช่วงกลางตัวเนี่ยอาจจะมีขึ้นมาได้อีกนะครับผมอ่าเครื่องเนี่ยยังเล็กอยู่นะผมสังเกตง่ายๆนะผมเนี่ยเลี้ยงไปอีกประมาณสักเดือนนึงนะครับผม อ่าเครื่องเขายาใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่า นี่ปลาเด็กนะครับ อ่าตัวต่อไปอ่าตัวนี้เป็น Fancy Yellow นะผม Fancy Yellow เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเป็นปลาที่ทำสียากมากนะครับผมถึงพ่อแม่เนี่ยจะเหลืองจริงนะผมเวลาลูกออกมาแล้วนะครับผมอาจจะมีใส เอ่อเยอะนะครับผมจริงๆเลยนะผมขายได้เนี่ยขายได้ก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่เหลือเนี่ย ก็อาจจะขายไม่ได้นะผมเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเจาะจงสีมากเกินไปสีที่ได้นะผมอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะน้อยลงนะครับผม อ่าส่วนใหญ่ก็จะทิ้งนะผมอ่าสีเหลืองผมจะบอกไว้ก่อนเลยสีเหลืองเป็นปลาที่สีขึ้นช้ากว่าสีอื่นนะเนื่องจากว่าเป็นปลาสีเหลืองเป็นปลาที่ยีนด้อยที่สุดนะครับผมอ่าขึ้นช้ากว่าสีอื่นตัวนี้ต้องรอสีนะผมอ่าเลี้ยงไปอีกเดือนสองอ่าเดือนสองเดือนนะครับผมสีก็จะเข้มตามอายุนะครับผมแต่ฟอร์มเนี่ยโอ้สวยมากนะผมเห็นไหมครับผมโครงสร้างเนี่ยหางเด้งเลยนะผมคมนะครับอ่า เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผมตัวนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผม ตัวต่อไปเป็นแม่พันธุ์นะผมอ่าแม่พันธุ์อันนี้อายุเนี่ยเอ่อเป็นแม่พันธุ์สาวนะผมเป็นนีโม่กาเล็กซี่นะผมอ่าอันนี้ก็ตีไปเป็นปลาเกรด เอ ธรรมดานะผมสำหรับมือสมัครเล่นในการที่จะเพาะปลานะครับผมสามารถเพาะได้ตัวนี้นะผมขนาดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม โดยประมาณนะผม หนึ่งจุดสาม ไม่รวมหางนะผม อ่าเป็นแม่ปลาเนี่ยเอ่อไข่เนี่ยก็จะเริ่มแน่นแล้วนะผมแต่เป็นไปได้นะผมอ่าเอาไปเลี้ยงขุนอีกประมาณสักสิบวันนะผมอ่าให้ไข่มันเยอะกว่านี้นิดหนึ่งนะผมจะเพาะได้เยอะกว่านี้นะผมแต่ปลาตัวนี้สามารถเพาะได้นะผมสีเนี่ยเอ่อเม็ดมุกเนี่ยจะมีมาได้อีกนะผมสีจะไหลได้อีกนะครับผม ตัวต่อไปครับผมตัวต่อไปอันนี้เป็น มังกรแดงนะผมมังกรแดงหรือ Red Dragon นะผมปลาตัวนี้ถามว่าเต็มฟอร์มยังยังไม่เต็มฟอร์มครับปลาตัวนี้อ่าผมเลี้ยงฟอร์มไว้ในขวดเนี่ยเอ่อประมาณสักสองอาทิตย์ฝ่านะผมอ่าเครื่องเนี่ยของเขาเนี่ยยังไม่พิ้วนะผมผมเพิ่งเอามาลงโหลเนี่ยประมาณได้สามวันนะผม อ่าดูกันคร่าวๆนะผมอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะต้องเลี้ยงไปอีกหน่อยนะผมเห็นไหมครับเกล็ดเนี่ยยังไม่เต็มดีถ้าเกิดเกล็ดเต็มดีเนี่ย ตัวจะขาวเนียนกว่านี้นะผมอ่าเลี้ยงไปอีกสักประมาณเอ่อครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนนะผมจะสวยคมกริบนะครับผมแต่ฟอร์มเนี่ยเลี้ยงไปประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะผมฟอร์มจะคมมากนะครับผม อ่าอันนี้นะผมอ่าอันนี้เป็น Red Dragon เหมือนกันนะผมอ่าสำหรับมือสมัครเล่นนะครับผมก็จะมีเกรดต่ำลงมานะผมอ่าอาจจะเป็นปลาแบบว่าท้ายคอกอะไรประมาณนี้แต่เป็นปลาคนละคอกกับตัวเมื่อกี้นะผมเป็นปลาที่อายุน้อยกว่านะผม อาจจะโครงสร้างนะครับอ่าดูง่ายๆนะครับโครงสร้างเนี่ยยังไม่เต็มนะครับผมดูชายน้ำล่างปลาชายน้ำล่างเนี่ยยังไม่สุดนะผมเนื่องจากว่าอาจะเป็นปลาเด็กปลารุ่นน้องลงมานะครับผมอ่าดูกันคร่าวๆนะผม อันนี้นะครับผมโอ้ตัวนี้สวยมากนะครับผมสำหรับคนที่ชอบมากเลยนะครับผม อ่าเป็น yellow copper นะผมหรือ copper yellow อะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่ตัวนี้เป็นเนื้อดำด้วยนะผมแต่วันนี้เรามีตัวเมียมาให้ด้วยนะครับผมอ่าเป็นตัวเมียชุดเดียวกันเลยนะครับผมถ้าเอาไปเนี่ย อ่านี่เป็นตัวเมียชุดเดียวนะผมอ่า เกล็ดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับผมอ่าเกล็ดไม่เต็มเนี่ยมันจะมีความพิเศษยังไงเกล็ดที่ไม่เต็มเนี่ยเวลาที่เอาไปเพาะเนี่ยถ้าเกิดมันลอกขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็นเนื้อดำๆนะครับผมเป็นมุกทองอ่าตอนนี้ที่กำลังนิยมเลยนะครับผมเป็นมุกทองนะผมเครื่องอาจจะเหลืองนะผมโดยประมาณนะครับผมชุดนี้สวยมากนะผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับผม ตัวต่อไปตัวนี้เป็นกาแล็กซี่นะผมเป็นโค้ยกาแล็กซี่นะผมโค้ยกาแล็กซี่ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะผมเอ่อผมเอานีโม่ตีเข้ากับเอ่อกาแล็กซี่นะผมเป็น Red Galaxy อ่าตีเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนลงนะผมอ่าดูเอ่อจับหัวปลาสีปลานะผมอาจจะออกโทนเอ่อสีส้มนิดๆนะผมมีอมส้มนะผมแดงอมส้มแต่เนื้อเนี่ยอ่าก็จะเป็นเนื้อข้อยนะผมเป็นกาแล็กซี่นะผมอ่าอันนี้ก็เป็นปลาที่ เอ่อเป็นแม่ปลาแล้วนะครับผมสามารถที่ไปเพาะพันธุ์ได้ถ้าถามว่าสีมาอีกไหมสีมาอีกแน่นอนนะปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ทรงสวยนะครับผมสำหรับคนที่เอ่ออยากสนใจเอาไปทำนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับปลาตัวนี้ ตัวต่อไปอ่า เป็นนีโม่กาแล็กซี่นะผมเป็นปลาชุดเดียวกับปลาตัวเมื่อกี้นะผมจะสามารถเพาะได้ไหมสามารถเพาะได้อยู่นะครับผมเลือดจะยังไม่ชิดนะครับผมดูจากโครงสร้างปลาแล้วนะครับผมอ่าโครงสร้างปลาเนี่ยโครงสร้างยาวเอ่อทรงสวยอยู่นะครับผมอันนี้ถ้าเกิดเอาไปเพาะอีกรุ่นเนี่ยเลือดยังไม่ชิดดีนะผมถ้าเกิดเป็นปลาทรงสั้นนะผมไม่แนะนำเลยนะอันนี้เป็นปลาทรงยาวอยู่สามารถที่จะเพาะได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะผม ตัวต่อไปนี่เป็นหูช้างนะผมเป็นหูช้างเอ่อเป็นสีน้ำเงินนะผมน้ำเงินน้ำเงินไส้แดงนะผมเป็นหูช้างเอ่อตัวนี้หูมาได้อีกนะผมหูยังไม่สุดนะครับผมเป็นปลารุ่นๆนะครับผมสามเดือนฝ่านะผมถ้าเกิดเลี้ยงไปสี่เดือนฝ่าเนี่ยหูบึ้มเลยนะผมอ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะผมอ่ะ อ่ะตัวนี้ว้าวสวยมากนะผมตัวนี้เป็นข้อยแดงครับผมเป็นข้อยสตาร์นะผมอ่าเม็ดมุกขาวเนี่ยมาได้อีกนะผมเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยเอ่อยังแดงไม่เต็มที่นะครับผมอ่าตัวเนี้ยโครงสร้างสวยมากสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมตัวนี้โอ้โหงามนะครับผมอ่าเม็ดมุกสวย อ่าตัวนี้ก็เป็นหูช้างเป็นหูช้างเขียวไส้แดงนะผมนี้ก็เอ่อเลี้ยงไปอีกสักพักเนี่ยหูจะใหญ่ไปเองนะครับผมตัวนี้หูยังไม่สุดนะเลี้ยงไปในหูใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม โอ้ว้าวตัวนี้สวยนะครับผมตัวนี้เป็น Marble Dot นะครับผมหรือเป็นด่างต่างด่างงัวนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกมี Marble Dot ด่างงัวแล้วก็ Marble จุดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมตัวนี้อ๋อสวยเลยนะครับผมเป็นเม็ดจุดๆนะครับผมอ่า จุดเนี่ยมาได้อีกนะครับผมเห็นเอ่อสีฟ้า นิดๆนะครับผมพวกนี้เลี้ยงไปอีกนะครับผม เม็ดสีน้ำเงินจะขึ้นมาอีกนะครับผมตัวนี้จะสวยนะครับผมแต่วันนี้เรามีตัวเมียด้วยนะครับผม เดี๋ยวตัวเมียจะอยู่เอ่อนี่ครับผมเป็นตัวเมียนะผมเป็นตัวเมีย marble เอ่อ dot นะครับผมอ่าเนี่ย เอ่อสีน้ำเงินแต้มนิดๆเนี่ย เดี๋ยวมาอีกนะครับผมเลี้ยงไปนะครับผม ถ้าเกิดไม่รีบนะ สีมาอีกแน่นอนนะครับผมอ่าชุดเนี้ยเป็นปลารุ่นเอ่อแนะนำให้เลี้ยงไปก่อนอย่าเพิ่งไปเพาะนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นปลาอายุน้อยนะครับผมอ่า อ่าอันนี้เป็นนีโม่กาแล็กซี่นะครับผมทำไมถึงเป็นนีโม่กาแล็กซี่นะผมดูแล้วเป็นอ่าอ่าเป็นเนื้อแดงก็อ่าบางคนก็แล้วแต่จะเรียกนะผมแต่ตัวนี้ผมเอานีโม่ตีกับกาแล็กซี่นะผมเพื่อจะให้ได้ความหลากหลายของปลานะผมอ่าตัวนี้โครงสร้างยังไม่สุดนะผมแต่เครื่องเนี่ยฟูสวยมากนะผมเครื่องคมมากนะผมอ่า ดูนะครับผมอ่าตัวเนี้ยเดี๋ยวสีเขามาอีกนะครับผมตัวเนี้ยถ้าอ่าเลี้ยงไปนะผมสีมาอีกนะครับผมนะเออสีเขียวเนี่ยเป็นสีเขียวที่สวยนะครับผม แล้วก็เออสีข้างในตัวสีส้มสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกนะครับผม พูดง่ายถ้าเกิดเลี้ยงไปสักพักเนี่ยอาจจะเป็น multicolor นะครับผมอ่ะสวย อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมตัวนี้เป็นเอ่อ koi galaxy ครับผมเป็นสายนีโม่ผสมนะครับผมอ่ะเป็นปลาชุดเดียวตัวเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่านะครับผมอันนี้ก็สามารถเพาะได้นะผมเป็นแม่พันธุ์ไข่เป่งแล้วอ่าสำหรับคนที่สนใจ จัดไปได้เลยครับปลาตัวนี้อ่าตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมเป็นปลาชุดเดียวนะผมปลาชุดนี้บอกเลยว่า เวลาที่ผมเอามาตีเข้าเนี่ยมันจะได้ความหลากหลายและมันเอ่อมีความสวยของมันนะครับผม ปลาแต่ละตัวเนี่ยสีเขายังไม่สุดสีเขายังไม่เต็มที่นะผมฟอร์มยังไม่เต็มนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นปลารุ่นทุกตัวนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมเป็นนีโม่กาแล็กซี่นะผมโอ้ตัวนี้สีตัดนะครับผมสวยนะผมเป็นสีคาดนะครับผม ตัวนี้เลี้ยงไปนะครับสีจะสวยกว่านี้นะครับผมอ่าสียังไม่เต็มนะครับผม นี้เรานำเสนอไปแล้วนะครับผม อ่าหมดแล้วนะครับผมสำหรับปลาวันนี้ที่เรารีวิวให้ดูนะครับผมก่อนที่จะซื้อเราอธิบายให้ก่อนละกันนะครับผมเพื่อได้ความเข้าใจนะครับผมในการที่ลูกค้าจะซื้อเอาไปต่อยอดนะครับผมเอาจะเอาไปทำสร้างเป็นรายได้อะไรก็ ฟังที่ผมบอกนะกันนะครับผมถ้าเกิดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะผมให้ inbox เข้ามาถามได้นะครับผมทาง เฟสบุ๊ค AmpornFarm นะครับผมวันนี้ก็จบรีวิวแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีปลาพรุ่งนี้มีปลาลงใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกนะครับผมวันนี้พอแค่นี้นะผมสวัสดีครับ